สวัสดีครับ วันนี้มีรถมาแนะนำกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะพามาดูรถกระบะ ISUZU D-MAX นะครับ สองจุดห้า ตัว Z นะครับ เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบสี่ นะฮะ จดทะเบียน สองพันสิบห้า นะครับ นี้เป็นรถบ้านมือเดียวออกป้ายแดงเลยนะครับ คันนี้จะเป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทาตัวแคปเปิดได้ เป็น ตัวแคปตัวเตี้ยนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันนะครับ นี่ก็คือรถเดิมๆนะครับ มีกันชนท้ายของเดิมอะไรก็ยังอยู่ครบนะฮะ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นตัว Z นะครับ นี้ฟิล์มติดใหม่นะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนะฮะ มีรอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมติดรถนะครับ แม็กขอบ สิบหก แล้วก็ยางแม็กซีดนะครับ นี่นะครับ ดอกยางก็ยังดีอยู่นะครับ ยางยังนิ่มอยู่ แต่ปียาง นี้ปียาง สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มีตัว Z นะครับ ก็จะได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาด้วยนะฮะ รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักเลยนะครับ นี่ก็คือจะเป็นตัว Daylight แล้วนะครับ นี่เป็นปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า ก็คือถ้าปี สิบสี่ สิบห้า ขึ้นมาก็จะเป็น Daylight แบบนี้นะครับ ถ้าปี สิบสาม ลงไปก็ สิบสาม สิบสอง ตรงนี้ก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกกลมๆ นี่ก็คือจะได้ตัวไฟ โปรเจคเตอร์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ภายในก็คือจะเป็นสีครีมนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างก็สามารถปรับได้ด้วยไฟฟ้านะครับ นี่ก็เป็น ตัวแคปเปิดได้นะครับ ตัวนี้ รถก็คือใช้งานมาไม่เยอะนะครับ แปดหมื่น กว่าโล สภาพรถก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยมากนะครับ เนี่ยนะครับ น็อตไม่มีการแกะไม่มีการขันออกนะครับ นี่คือเป็นเบาะเดิมๆนะครับ เบาะผ้าเดิมโรงงานเลย เบาะก็คือสะอาด สะอาดเรียบร้อยนะครับ ไม่มีรอยขาด มีรอยย่นเล็กๆน้อยๆ ถือถือว่าน้อยมากนะครับ ตัวนี้ก็คือจะได้ตัว ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาด้วยนะครับ อันนี้ฝั่งคนขับ แล้วก็ทางฝั่งผู้โดยสารนะครับ ฝั่งคนนั่ง เป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ นี่ก็พวงมาลัยเดิมๆเลยนะครับ พวงมาลัยก็ยังอยู่ในสภาพดีนะฮะ นี่นะครับ ให้ดูสภาพภายในกันก่อน ตัวหลังคาผ้าหลังคา สะอาดมากเลยนะครับ เนี่ยครับ ภายในเก๊ะที่ใส่ของ ที่วางแก้ว นี่คือเป็นตัวเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดอยู่นะครับสำหรับตัวนี้ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ นี่ก็จะได้ตัวล็อกเบรกล็อก คลัตช์มาด้วยนะครับ นี่ก็ผ้ายางเดิมติดรถเลย ดูใต้พรมนี่ก็สะอาดเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ รถดูแล รักษาดีนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันก่อน นี่ที่เปิดฝาถังจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ พาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ก็คือภายในฝาถังน้ำมันเนี่ยนะครับ นี่นะครับ น็อตตัวประตูแคปทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ไม่มีการขันน็อตออกเดิมๆนะครับ นี่ก็ฝั่งนี้จะเป็นน็อตแก้มนะครับ น็อตแก้มก็ไม่มีการขันนะครับ อันนี้ฝั่งคนนั่ง ฝั่งคนขับก็ไม่มีขันออกเหมือนกันนะครับ นี่ทางเบาะคนนั่งก็สภาพก็เรียบร้อยเหมือนกัน สะอาดเหมือนกัน ก็ผ่านการใช้งานมาก็อาจจะมีคราบเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็ถือว่าสะอาดมาก นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างในเนี่ย แล้วก็รถไม่มีน้ำท่วมนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไม่มีน้ำท่วม นี่ภายในเก๊ะอ่าเก๊ะด้านหน้าก็จะเป็น มีที่ชาร์จไฟอยู่ตรงนี้ด้วย ก็อันนี้ก็จะเป็นสมุดเป็นซองดำนะครับ ตั้งแต่ออกรถ ข้างในก็จะ มีตัว เนี่ยนะครับ มีคู่มือการใช้งาน คู่มือการรับประกันนะครับ นี่นะ นี่ของเดิมติดรถเลยนะครับ ตั้งแต่ออกป้ายแดงเลย ยังอยู่ครบนะฮะ ภายในเก๊ะอะไรก็สะอาดเรียบร้อยนะครับ ตรงบริเวณคอนโซลก็มีที่เก็บของ ตัวกลางเนี่ยนะครับ ให้ดู เนี่ยนะครับ ความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ตัว Z ตัวนี้ก็คือจะมีตัว นี่นะครับ เป็นเส้น เส้นความร้อนที่เอาไว้ใช้ตัดหมอกด้วยนะครับ ตัว Z นี้ตรง บริเวณเบาะแคปนะครับ นี่นะครับ ภายในก็สะอาดนะครับ นี่ก็จะเป็นช่องเก็บของนะฮะ ฝั่งนี้ก็ นี่นะครับ จะมีอุปกรณ์เดิมติดรถ นี่ก็คือเป็นแม่แรงเดิมนะครับ แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นตัวขันน็อตล้อ แล้วก็ตัวที่ขันยางอะไหล่นะครับ อุปกรณ์เดิมติดรถอยู่ครบหมดนะครับ นะครับ สภาพด้านหลัง ยังสะอาดเรียบร้อยนะครับ รถน่าใช้มาก เนี่ยนะครับ บริเวณตัวกระบะ เนี่ยนะฮะ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่ะนี่นะครับ รอยอาร์คของเดิมโรงงานก็อยู่อยู่ครบนะครับ นี่นะ เดี๋ยวดูกระบะท้ายกันบ้างนะครับ นี่ครับด้านท้ายรอยพับโรงงานเม็ดอาร์คนะครับ นี่นะครับเนี่ยเม็ดอาร์ค อยู่ครบหมดนะครับ ใต้นี้ ใต้แผงล่างนะครับ ตัวกระบะ liner นี้ก็คือเป็นของ <coughs> ของเดิมติดรถนะฮะ เนี่ยด้านซ้าย รอยพับเม็ดอาร์คอยู่สภาพเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ คือถ้าซื้อไปก็คือมั่นใจและสบายใจได้นะครับ นี่นะครับว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาก่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวดู ใต้ท้องกันบ้าง อันนี้ก็ของเดิมติดรถนะครับ กันชน นี่นะครับ คือรถคันนี้ก็คือ ผ่านการพ่นกันสนิมมาตั้งแต่ออกรถนะครับ นะครับ อันนี้ก็ยางอะไหล่เดิมติดรถ นี่ตั้งแต่ติดรถเลยนะครับ ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับยางอะไหล่ เส้นสียังอยู่ เนี่ยครับ ให้ดู นี่นะครับ อันนี้น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ พาไปดูใต้ท้องด้านหน้ากันบ้าง เนี่ยนะครับ นี่บริเวณด้านหน้า ช่วงล่างนะครับพวกโช้คอัพก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ยังไม่รั่วไม่ซึมนะครับ นี่นะครับนี่บริเวณด้านหน้า ครับ เดี๋ยวไปดูภายใน ตัวนี้ก็คือจะได้กุญแจ <coughs> ได้กุญแจรีโมทมาแบบนี้สอง สองดอกเลยนะครับ สำหรับรถกระบะกุญแจจะเป็นตัวบิดสตาร์ทแบบนี้นะครับ <coughs> นี่ครับ นี่ก็เครื่องเล่นเดิมติดรถ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะครับ คือเลขไมล์รถคันนี้ก็ แปดหมื่นสามพัน กว่าโลนะครับ อันนี้เป็นเลขไมล์แท้เลยนะครับ รับประกันไม่มีการกอไมล์นะฮะ แล้วก็รถคันนี้นะครับ ผมเปลี่ยนตัวของเหลวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีกรองแอร์แล้วก็เติมน้ำยาแอร์แล้วก็มีเช็คเบรกก็อันนี้น้ำยาหม้อน้ำนะครับ ก็คือเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนของเหลวไป ตอนเลขไมล์แปดหมื่นสามพันห้าร้อย อันนี้เลขไมล์แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยนะครับ เปลี่ยนของเหลวไปได้ประมาณสามร้อยกว่าโล ก็ไปเปลี่ยนอีกทีก็ตอนไมล์เก้าหมื่นสามพันนะครับ นี่คือซื้อไปก็ ใช้งานได้ทันทีนะฮะ นะครับเครื่องเล่นเดิมติดรถเป็น ซี ดี วิทยุ ซี ดี นะครับ นะครับต่อเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้เชื่อมต่อโทรศัพท์นะ นี่ตัวแอร์ก็เป็นแอร์บิดปกตินะครับ น้ำยาแอร์ก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดู นะครับผมโฟกัสหน้าจอก่อน เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ นี่ครับ เครื่องก็สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ ลองเปิดแอร์ดูนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างก็ใช้ได้หมดนะครับ นี่นะครับ นะครับแอร์ก็เย็นปกติ
ฟังรายละเอียดกันได้นะคะพร้อมทั้งประเด็นในการรับฟังความคิดเห็นค่ะซึ่งใน
นี่ก็เป็น นี่นะครับ เครื่องเล่นก็ใช้ได้หมดนะครับ
ส่วนของช่วงแรกนะคะ
คือพอดีไม่มีแผ่นอยู่ในนี้ก็เลย ไม่มีแผ่นรองนะครับ นี่ครับ ไฟเพดานนะครับ นี่ก็ตัว กล่องใส่แว่นนะครับ ภายในที่บังแดดก็สะอาดเหมือนกันนะครับ นี่นะ นี่กระจกที่ปรับกระจกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ กระจกซ้ายขวาปรับได้หมดนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้ปกติ นี่นะฮะ ตัวกระจก กระจกข้างนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ก็ไฟนี่ไฟเพดานนะครับ นี่นะครับ จะไปดูที่ห้องเครื่องกันบ้างครับเดี๋ยวผมปิดแอร์ นี่คือรถคันนี้ก็เลขไมล์น้อยนะครับ ยังใช้ได้อีกนานเลยนะครับ ภายในที่วางแก้วนะครับ ที่วางแก้วน้ำ ไปดูหน้าห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวให้ดูแก้มฝั่งนี้ก่อน เนี่ยนะครับ แก้มฝั่งนี้ก็น็อตก็ไม่มีการแกะไม่มีการขันออกเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับตัว daylight หรือไฟวิ่งกลางวันก็ติดปกตินะครับ อันนี้ก็คือถ้าสตาร์ทเครื่องก็ติดเลยนะครับ ไฟ daylight สีขาวเนี่ยนะฮะ จะเปิดฝากระโปรงนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ก็เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ สองจุดห้า เดิมๆ เครื่องยนต์ดีเซล ไม่มีการดัดแปลงเลยนะครับ อันนี้คือเดิมทุกอย่าง ให้ดูฝากระโปรงนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีการแกะเลยนะครับ น็อตแก้มก็ไม่ได้แกะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน็อต น็อตฐาน ฐานฝากระโปรงนะครับ ก็คือเดิมหมดนะครับ ไม่มีการขันออก ไม่มีการรื้อออกนะฮะ นี่นะครับน็อตแก้ม ก็ นี่ก็เป็นเพจเดิมนะครับ เพจเดิม Isuzu เพจเดิม Isuzu ถ้าดูให้เดิมๆก็คือต้องเป็นหมุดหมุดดำนะครับ ถ้าเป็นหมุดนอกจากหมุดสีดำนี่คืออาจอาจจะเคยแกะเพจมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นหมุดสีขาวหมุดสีเงินเนี่ยนะครับ คือต้องเป็นหมุดดำนะครับสำหรับ Isuzu ก็คือตัวแบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยน แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนนะ เนี่ยนะครับน็อต น็อตคานหน้าก็เดิมๆหมดนะครับ นี่ก็หม้อน้ำเดิมติดรถเลยนะครับ หม้อน้ำเดิมของคาโซนิกนะครับ ของเดิมเลยนะครับ นี่ของเหลวก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เดี๋ยวให้ดูน็อตฝั่งนี้กันบ้าง เนี่ยนะครับ ไม่มีการแกะนะครับ เดิมๆนะครับน็อตฝากระโปรงก็เดิมๆอันนี้ก็คือเป็นฝากระโปรงเดิมติดรถนะครับ ตัวสติกเกอร์ เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ของเดิมโรงงานก็ยังอยู่ครบ ตัวแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับ เนี่ย เป็นรถที่ใช้งานดีมากนะครับ ประหยัดน้ำมันขับดีนะครับ สำหรับ Isuzu D-Max ตัวแคปเตี้ยนะครับ ตัว Z เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียน สองพันสิบห้า คันนี้นะครับ ผม ตั้งราคาขายไว้ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ รถคันนี้จะอยู่ที่ถนนเส้น สองสี่ นะครับ เขตอำเภอสูงเนินโคราช สำหรับเบอร์โทรติดต่อผมนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด นะครับ ผมใหม่นะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจมี ข้อสงสัยหรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียด หรือว่าจะโทรมาสอบถามเส้นทาง สำหรับการที่จะเข้ามาดูรถก็โทรมาที่เบอร์ผมได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด นะครับ ผมใหม่นะครับ ก็ สำหรับ วันนี้ก็พามาดู คร่าวๆนะครับ สำหรับ ISUZU D-MAX โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ